สวัสดีครับ พบกับผมเชฟพ่อลูกอ่อนนะครับ และก็เมนูง่ายๆจากชาร์ปวีขับครับ วันนี้ก็มาด้วยกันสองพ่อลูกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้จะมาชวนทำขนมนะครับ เป็นคุกกี้ และช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจด้วยนะครับ ก็เลยปรับสูตรหน่อยเนาะ นอกจากจะปรับสูตรเป็นในแบบของเจแล้วนะครับ เรายังใส่พุทราจีนเพื่อเพิ่มความหนึบหนับ แล้วก็รสชาติอร่อยมากขึ้นด้วยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำขนมคุกกี้ในวันนี้นะครับ ก็ใช้เตาเตาอบไฟฟ้าชาร์ปอเมทิสครับแล้วก็มีเครื่องผสมอาหารชาร์ปอเมทิสที่พระเจ้าจับอยู่ตอนนี้ครับ ส่วนผสมของเรานะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับผม มีน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็มีมาการีน ซึ่งเราใช้แทนเนยเพราะว่าเป็นอาหารเจนะครับ มีนมถั่วเหลืองครับ ใช้แทนนมวัวทั่วไปนะครับ แล้วก็มีผงวานิลานะครับ แล้วก็มีผงฟู แล้วก็ยังมีพุทราจีนที่คุณพ่อจะเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูนี้ แล้วก็ยังมีงาขาวงาดำที่จะเพิ่มกลิ่นหอมๆ แล้วก็ทำให้อร่อยมากขึ้น เราก็จะมาวอร์มเตาอบนะครับ ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ ใช้ไฟบนอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็เวลาครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแบบนี้ครับ ปิดได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบ เริ่มจากการร่อนแป้งก่อนครับผม ครับ เราก็จะร่อนพร้อมกับ ผงวานิลานะครับ ผงฟูครับ เราต้องร่อนแป้งก่อนนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมนี่ละเอียดนะครับ ไม่มีเศษตะกอนเวลาอบมาแล้วเนื้อของคุกกี้นี่จะได้ฟูครับ ร่อนแป้งเสร็จแล้วก็พักเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตีมาการีนครับ ครับ ถ้าเราซื้อเครื่องผสมอาหารชาร์ปอเมทิสมานะครับ ก็จะมีหัวตีมาให้ถึงสามแบบด้วยกัน อย่างวันนี้ที่เราทำขนมคุกกี้นะครับ เราจะใช้เป็นหัวใบไม้แบบนี้ครับ ตีพวกของที่มีความหนักนิดนึง อย่างหัวตะขอแบบนี้นะครับ ใช้ทำพวกขนมปังคล้ายๆการนวดแป้งขนมปังครับ แล้วก็จะมีหัวตะกร้อแบบนี้ตีให้ขึ้นฟูประเภทแบบทำน้ำสลัดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้อ่ะ เราเริ่มจากการตีมาการีนนะครับ ด้วยหัวใบไม้ที่ความเร็วสูงสุดเลยครับ แล้วก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะครับ เดี๋ยวตีสักพักหนึ่งนะครับ แต่ระหว่างที่รอตีเนี่ยเดี๋ยวผมจะหั่นพุทราเตรียมไว้ก่อนครับ คราวนี้เราก็จะใส่แป้งที่เราร่อนไว้แล้วลงไปครับ พอใส่แป้งลงไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ตีด้วยความเร็วต่ำนะครับผม เราจะไม่ตีนานเกินไปนะ เพราะจะทำให้เนื้อของคุกกี้นี้เหนียวแล้วก็แข็งเกินไปครับ ตีแค่ดูว่ามันเข้ากันแล้วแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พุทราจีนนะครับของโปรดของน้องพาสต้าลงไปครับ แล้วก็ใส่งาดำครับ ตามด้วยงาขาวครับ และก็ปิดท้ายด้วยนมถั่วเหลือง ซึ่งเราเลือกใช้นมถั่วเหลืองเพราะว่าเป็นอาหารเจนะครับ ใช้แทนนมทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมทำเป็นคุกกี้สูตรธรรมดาก็เพียงแค่เปลี่ยนจากมาการีนเป็นเนย แล้วก็นมถั่วเหลืองเป็นนมวัวทั่วไป ก็จะได้เป็นคุกกี้สูตรทั่วไปแล้วครับ ผสมให้เข้ากันอีกแค่นิดเดียวครับ ไม่ต้องนานครับ ตีส่วนผสมจนได้ที่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาปั้นให้เป็นก้อนสำหรับทำคุกกี้กันครับ ขนาดนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ของผมก็จะไม่ใหญ่มากนะ เพราะว่าเผื่อน้องพาสต้ากินได้ด้วยครับ วางพุทราจีนลงไปข้างบนหน้าอีกหนึ่งอันครับ อันนี้นะครับผมวอร์มเตาอบไว้แล้วที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ใช้เวลาอีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ และใช้ไฟบนล่างครับ อันนี้ไม่ต้องใช้พัดลมนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเตาอบชาร์ปอเมทิสรุ่นนี้นะครับ คือมีระบบลมร้อนที่สามารถช่วยกระจายความร้อนให้อาหารของเราเนี่ยสุกทั่วถึงและก็สีสันสวยงามครับ สุกแล้วครับผม ตอนนี้เราเตรียมชาร้อนๆนะครับ เดี๋ยวมาเสิร์ฟคู่กับคุกกี้ใครที่อยากได้สูตรคุกกี้พุทรานะครับ ที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยแบบชาร์ปวีคลับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยครับ ที่ชาร์ปวีคลับนะครับ รับรองว่าจะมีเมนูง่ายๆในสไตล์เชฟพ่อลูกอ่อนมาฝากกันอีกเยอะอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้ขอลองชิมนะ ต้องเช็คก่อนนะครับ หน้าตาดีอย่างเดียวเดี๋ยวรสชาติไม่ผ่านผมจะลำบากนะครับ อืมหอมครับคุณผู้ชม อื้อหือ